ท่านผู้รับฟังทั้งหลาย สำหรับวันนี้ ก็ขอพบกับบรรดาท่านทั้งหลายในเรื่องที่พระพุทธศาสนาช่วยโลก ความจริงการมาพูดนี้ไม่ได้ประสงค์ที่จะคัดค้านบุคคลที่พูดว่าพระพุทธศาสนาไม่เคยช่วยโลก ความจริงท่านช่วยแต่ว่าคนที่มองเห็นความช่วยเหลือจะอาจจะ ขอโทษเถอะ คนที่เห็นความช่วยเหลือของพุทธศาสนาก็มีมาก แต่ว่าบางรายอาจจะไม่เห็น ยังได้มาพูดบอกว่าพระพุทธศาสนาไม่เคยช่วยโลกเลย นี่การที่พูดนั้นกันนี้ก็พูดแต่เฉพาะท่านที่ยังมองไม่เห็น บางทีท่านมองเห็นแล้วแต่อาจจะยังไม่เข้าใจว่าพระพุทธศาสนาช่วยโลก ผู้พูดจึงได้บอกว่าพระพุทธศาสนาช่วยโลกมา 2,000 ปีเศษแล้ว แต่ชาวโลกที่รับรองและรับความช่วยเหลือจากพระพุทธศาสนามีหรือไม่ สำหรับท่านทั้งหลายที่รับความช่วยเหลือแล้วท่านเข้าใจ แต่ท่านผู้พูดอาจจะเพิ่งเห็นโลกใหม่เกินไป จึงไม่เข้าใจในความช่วยเหลือของพระพุทธศาสนา ที่มาพูดนี้ก็ไม่ใช่ไปต่อว่าต่อขานท่าน แต่เป็นการพูดเพื่อความเข้าใจซึ่งกันและกัน เพื่อความอยู่เป็นสุขร่วมกันถ้าเรามีความสามัคคีกันเรามีความเข้าใจซึ่งกันและกันแล้วก็อยู่เป็นสุข หลังจากพูดเรื่องมือไวแล้วพระพุทธศาสนาก็สอนว่าจงอย่าใจเร็ว คำว่าใจเร็วในที่นี้ไม่ได้หมายถึงการงาน นั่นก็หมายถึงว่าใจเร็วในการยื้อแย่งความรักของผู้คนอื่น โดยที่ไม่ใคร่ครวญพิจารณาเสียก่อนว่าคนนี้เขามีคนรักแล้วหรือยัง หรือว่าคนนี้เขามีสามีมีภรรยาแล้วหรือยัง เขามีคู่ครองแล้วหรือยัง เรียกว่าใจเร็วเกินไปก่อนที่จะถามก่อนที่จะสืบ ก็ไปตกลงยื้อแย่งคือสร้างความรักหรือความสร้างความสะเทือนใจ ทำลายจิตใจของบุคคลอื่นผู้เป็นเจ้าของรัก ในเรื่องนี้หนักท่านผู้ฟัง มีอาการหนักมากการทำลายจิตใจกันในด้านนี้รู้สึกว่าเวลานี้หน้าหนังสือพิมพ์ มีข่าวอยู่เสมอๆว่าตายด้วยอำนาจความรักเดี๋ยวก็ตายเปลือยที่โน่นเดี๋ยวก็ยิงกันตายเดี๋ยวที่นี่เดี๋ยวก็ฆ่ากันตายที่นั่น แล้วก็ดีไม่ดีก็กำลังรอม.21อยู่ก็มี มีเรื่องอะไรเรื่องใจเร็ว ความจริงเรื่องทำลายจิตใจที่เรียกกันว่ากาเมสุมิจฉาจารนั่นเป็นภาษาแขก ภาษาไทยบอกว่าถ้าหากว่าจะรักใครจะต้องการเป็นเจ้าของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ก็ต้องขออนุญาตจากเจ้าของเขาเสียก่อน เรื่องใจเร็วในที่นี้ไม่ได้หมายถึงว่าเฉพาะสามีหรือภรรยาใคร คนที่อยู่ในปกครองทั้งหมดของใครก็ตามที ถ้าหากว่าเขามีเจ้าของผู้ปกครองคือลูกที่มีบิดามารดาปกครอง <coughs> หรือน้องที่มีพี่ปกครองหรือบุคคลที่อยู่ใต้บังคับบัญชาของใครผู้นั้นเป็นผู้ปกครอง ถ้าจะร่วมรักในฐานะสามีภรรยาซึ่งกันและกันก็ควรจะขออนุญาตผู้ปกครองเขาเสียก่อนจะได้ไม่เป็นการทำลายจิตใจซึ่งกันและกัน การรับฟังอย่างนี้ของท่านผู้ฟัง จนคิดว่าท่านเองเป็นผู้ถูกกระทำมันถึงจะมีความรู้สึก ประการอย่างนี้ก็เป็นลักษณะของพาล พาลแปลว่าโง่ พาลแปลว่าเป็นผู้ประทุษร้ายก็ได้ หรือว่าพาลแปลว่าเป็นผู้ทำลาย พาลแปลว่าเป็นผู้สร้างความเดือดร้อน พาลแปลผู้สร้างศัตรูหมดเรื่องกันไป <coughs> จะแปลว่ายังไงก็ได้นะรวมท้ายว่าพาลแปลว่าไม่ดีถูกต้องกว่า เพราะไม่ดีจึงเรียกว่าพาล เอากันภาษาไทยชัดๆถ้าดีก็ไม่เรียกว่าพาล ในเมื่อการทำอย่างนี้ถ้าลูกของเขา เขารักถ้าลูกเราเรารักไหม พี่น้องของเขาเขารักพี่น้องของเราเรารักไหม สามีภรรยาของเขาเขารักสามีภรรยาของเราเรารักไหม คนที่อยู่ในปกครองของเขาเขารักคนที่อยู่ในปกครองของเราเรารักไหม ถ้าใครมาละเมิดสิทธิในฐานะที่เราเป็นผู้ปกครองเราจะมีความรู้สึกยังไง เมื่อถูกกระทำเข้าแล้วก็เกิดความไม่สบายใจ เมื่อความไม่สบายใจเกิดขึ้น อะไรเรา มันจะเกิดขึ้นบ้างผู้ทำก็ต้องเร่าร้อน เพราะว่าอย่างน้อยที่สุดก็สร้างศัตรู คนที่เคยรักกันเคยที่คนชอบกันก็มองหน้ากันไม่ได้ มองหน้ากันได้ยังไงในฐานะที่เราประกาศตนเป็นศัตรูกันเสียแล้ว มันก็แย่ นี่การไปอยู่ของเราทำยังไงก็ต้องขีดวงอยู่ จะไปไหนก็ต้องเป็นกวางเหลียวหลัง ถ้าระมัดระวังเหลียวหน้าเหลียวหลังเกรงว่าพวกของเขาที่จองล้างจองผลาญเพราะเราเข้าไปทำลายความรัก จะมาทำอันตรายเรา อาการที่ยื้อแย่งความรักทำลายจิตใจของบุคคลอื่นประเภทนี้มันเป็นความดีหรือว่าเป็นความชั่ว ถ้าหากว่าท่านมีใจปกติท่านจะมีความรู้สึกว่ามันเป็นความชั่วไอ้ชั่วนี่ก็แปลว่าไม่ดี สิ่งที่ไม่ดีคนอื่นเขาไม่ชอบ สิ่งที่ดีคนอื่นชอบเราก็ชอบเขาก็ชอบ ถ้าเราจะทำกับเขาก็คิดว่าถ้าเขาจะทำกับเราบ้าง เราจะมีความรู้สึกยังไง นี่พระพุทธเจ้าช่วยโลกแล้วช่วยคนมีความรักมีความสามัคคีซึ่งกันและกัน ยอมรับนับถือในสิทธิซึ่งกันและกันแต่ทุกคน ถ้ายอมรับนับถือในสิทธิซึ่งกันและกันเสร็จแล้วไม่ละเมิดจิตใจซึ่งกันและกัน ถ้าทุกคนในโลกจะมีใครเป็นศัตรูกันบ้าง ในเมื่อต่างคนต่างไม่เป็นศัตรูกันต่างคนต่างมีความรักกันเพราะเหตุนี้เป็นสำคัญ ความไม่ใจเร็วโลกจะเป็นสุขหรือว่าโลกจะเป็นทุกข์ พวกมือไวก็ดีพวกใจเร็วก็ดีนี่ทำให้รัฐบาลหรือว่าพวกเราเองต้องเสียเงินเสียค่าภาษีอากรกัน เพราะว่าที่ต้องมีรัฐบาลขึ้นก็เพราะว่าพวกนี้ไม่ยอมรับนับถือในสิทธิแห่งความรักซึ่งกันและกัน เป็นอันว่าถ้าหากว่าคนในโลกนี้ไม่มีจิตใจโหดร้ายไม่มือไวไม่ใจเร็ว งบประมาณของประเทศแม้แต่หนึ่งสตางค์งบประมาณการจ่ายไม่ต้องมีเลย จะมีทำไมในเมื่อโลกนี้มันมีแต่คนดี อย่าต้องไปจ้างคนเข้ามาปกครองเราเพื่อประโยชน์อะไร แต่ไปจ้างคนเข้ามาช่วยสร้างเสริมความเจริญไอ้เงินค่าจ้างที่เราจ้างเป็นส่วนตัวมันไม่ได้มาสร้างวัตถุ มันไม่ได้มาเป็นถนนหนทางไม่ได้เป็นอาคารสถานที่ ไม่ได้เป็นเครื่องอุปโภคบริโภคเขาเอาไปใช้เป็นส่วนตัว ปีหนึ่งจำนวนเท่าไหร่ ที่เราจ้างตามงบประมาณก็มี นับเป็นหมื่นล้าน แต่ว่าจ้างนอกงบประมาณก็มี ที่เรียกว่าจ้างนอกงบประมาณก็หมายความว่าบางทีเพื่อความสะดวกในการงาน <coughs> ตอนเช้าวันที่23 24 สิงหาคม เห็นสถานีวิทยุปตอ.เขานั่งบ่น คือใครก็ไม่ทราบคุณเสกสรร มานั่งบ่นแทนคุณดุย บอกว่าอะไรเขตในกรุงเทพ เกี่ยวกับ บัตรประชาชนอะไรไม่ทราบ บางทีเขาไปเปลี่ยนบัตร ชื่อเขียนให้แต่ว่าเปลี่ยนนามสกุลเสียบ้าง แกก็บอกว่าตัวแกเองขึ้นไปบางทีคนระดับเสมียนก็ขู่แต่คอกพูดหนห้วนเสียบ้าง อะไรอย่างนี้เป็นต้น นี่ก็เป็นอันว่าเรื่องทั้งหลายเหล่านี้ที่มันมีขึ้นมาได้ ก็เพราะอาศัยความไม่เข้าใจซึ่งกันและกัน และนี่มันเรื่องอะไร แต่เมื่อความไม่เข้าใจซึ่งกันและกันไม่มีการเกื้อกูลซึ่งกันและกันมันก็ต้องจ้างคนเข้ามาควบคุมเรา มีเงินที่จ้างบุคคลควบคุมเนี่ยมีเงินมีเบี้ยหวัดมีเงินปีเงินดาวมีเงินเดือน เงินทั้งหลายเหล่านี้ไม่ได้มาเป็นส่วนสาธารณประโยชน์ส่วนใหญ่เขาไปใช้เฉพาะเป็นส่วนตัว ที่พูดอย่างนี้ไม่ได้พูดให้ล้มรัฐบาล ไม่ได้พูดให้ล้มกิจการงานของรัฐ พูดว่าถ้าคนเราดีเสียทั้งหมด ก็ไม่ต้องมีใครควบคุมซึ่งอะไรกันเงินจำนวนนี้มันก็ไม่ต้องจ่าย ถ้าเงินจำนวนนี้ไม่ต้องจ่ายเราจะมีความสุขขึ้นหรือว่าเราจะมีความทุกข์ขึ้น เพราะเงินทุกบาททุกสตางค์ที่เสียภาษีก่อนลงไปเราต้องทำงานเหนื่อยยากมีทำงานลำบาก ที่เราก็ต้องให้เขาควบคุมก็เพราะว่าพวกเรา ทั้งหมดนะดีเสียทุกคน คือคำว่าดีเสียทุกคนก็เพราะว่าภาษิตโบราณมีว่าคนชั่วก็มีคนดีก็มากคนชั่วหายากคนเลวถมไปขอโทษ คนชั่วหายากคนดีถมไป ฟังใหม่ ท่านบอกว่าคนชั่วก็มีคนดีก็มากคนชั่วหายากคนดีถมไป ที่ว่าดีเสียทุกคนก็เพราะว่าทำชั่วก็คิดว่าดี ทำดีก็คิดว่าดีก็เลยหาคนชั่วกันไม่ได้ แต่คนดีในด้านสร้างความเดือดร้อนมีมากจึงได้จ้างต้องจ้างคนเข้ามาควบคุมเรา เมื่อการจ้างคนควบคุมก็ต้องคิดเฉลี่ยกันเรี่ยไรกันทั่วประเทศเอาเงินจำนวนนั้นมาจ้างผู้ควบคุม และดีไม่ดีผู้ควบคุมเราเราก็ต้องจ้างต่ออีกเหมือนกันเพื่อผลงานของเราจะได้สะดวก ไม่งั้นมันก็ไม่สะดวกไม่เช่นนั้นมันก็มีการล่าช้าดีไม่ดีก็มีการประวิงเวลาขึ้นราคาของผิดกรณีเป็นกรณีพิเศษ อ้าวเราต้องการความสะดวกเราก็ต้องจ้างกันต่อไป ที่เป็นอย่างนี้ก็เพราะว่าท่านทั้งหลายเหล่านั้นไม่ยอมรับความช่วยเหลือทางพระพุทธศาสนา เพราะทางพระพุทธศาสนาบอกแล้วว่าอย่าโหดร้ายอย่ามือไวอย่าใจเร็ว ถ้าเราไม่มีจิตใจโหดร้ายมีความรักมีความเมตตากรุณาสงสารซึ่งกันและกัน ไม่มือไวไม่ลักไม่ขโมยไม่ยื้อแย่งทรัพย์สมบัติของบุคคลอื่นไม่ประวิงเวลาในการงานไม่ทำลายประโยชน์ของบุคคลผู้บังคับบัญชา หรือไม่ทำลายประโยชน์ของนายจ้างนายจ้างเขาจ้างมาให้เราทำงานแล้วก็ทำงานตามหน้าที่ด้วยความรวดเร็วตามความสามารถที่เราจะพึงทำได้ ไอ้การประวิงเวลาเนี่ยมันทำลายงานของเขาประโยชน์เขาก็ตกไปเราก็ได้น้อย แล้วไม่ใจเร็วไม่ยื้อแย่งความรักของบุคคลอื่น มีสันโดษยินดีแต่เฉพาะคนรักถ้ายังไม่มีคนรัก ก็หาคนรักที่ไม่ผิดระเบียบไม่ผิดประเพณีไม่ผิดกฎหมาย ไม่ทำลายจิตใจของบุคคลใดคนทุกคนในโลกต้องการความรักทั้งหมด แต่ว่าเข้าจังหวะให้ถูกก็แล้วกัน เรียกว่าอย่าใช้ความรักแบบยักษ์รักนางอันนี้ไม่ถูก แล้วก็ควรจะใช้ความรักแบบ พระเอกรักนางอย่างนี้ใช้ได้นี่ก็ทำยังไง แบบยักษ์รักนางก็ได้การฉุดคร่าข่มขืน เช้าวันที่24สิงหาคมฟังข่าววิทยุ เขาบอกว่ามีใครสตรีใดก็ไม่ทราบเดินผ่านมา ปรากฏว่ามีชาย 2-3 คนดึงเธอเข้าไปในป่า แต่ในที่สุดเธอก็ไม่ได้กลับบ้านเมื่อเสร็จกิจแล้วปรากฏว่าเธอก็ถูกฆ่าตาย นี่ใจเร็วแบบเลวร้ายแบบนี้ไม่เป็นเรื่องเนี่ยที่เราต้องจ้างคนเข้ามาปกครองเรามันก็เป็นแบบนี้ ถ้าหากว่าท่านนั้นหลายปฏิบัติตามที่คติที่พระพุทธเจ้าทรงแนะนำ ทรงช่วยเหลือ ไม่โหดร้ายไม่มือไวไม่ใจเร็ว แล้วตำรวจก็ไม่ต้องไปจับไม่ต้องมีตำรวจจะจับไม่ต้องมีคุกไม่ต้องมีตาราง ไม่ต้องจ้างให้คนเข้ามาตัดสินลงมาลงโทษเรา ไอ้เงินที่เขามาทำให้เราได้ทั้งหมดทุกอย่างก็คือเงินของเราที่จ้างเขานั่นเอง ถ้าเราต่างคนต่างดีถ้าก็เราก็ไม่ต้องจ้างใครเข้ามา และบุคคลผู้ถูกจ้างมาเป็นผู้บังคับบัญชาเรา และทำงานเพื่อเรานี่บางทีก็ต้องจ้างพิเศษเหมือนกัน ก็ตามที่พูดมาแล้วในสมัยที่เรียกว่ามือไว มือไวนี่ไม่เป็นเรื่องโอ้โหไร้กาจมากถ้าพูดไปกี่ร้อยปีมันก็ไม่จบ มาใจเร็วกันเพียงเท่านี้ที่พระพุทธเจ้าบอกว่าจางจงอย่าคบพาล แต่อารมณ์แห่งความโหดร้ายก็ดีมือไวก็ดีใจเร็วก็ดีที่เราเรียกว่าบุคคลอื่นใดเขามีอาการเช่นนั้น องค์สมเด็จพระทรงธรรมกล่าวว่าเขาเป็นพาล เมื่อเห็นว่าเขาเป็นพาลเราก็จงอย่าพาลด้วย การคบคนเช่นนั้นเราหลีกเลี่ยงไม่ยาก ถ้าเขาเป็นตัวบุคคลสำคัญใจของเราเราสิ อย่าให้ใจของเรามันมีคบอารมณ์ที่เป็นพาลสันดานหยาบแบบนี้ มันแย่หน่อย มันหลีกเลี่ยงยากเพราะใจมันไปกับกายถ้าเรื่องของคนเอากายหนีได้ เขาอยู่ตำบลนี้เราก็ไปอยู่เสียตำบลโน้น เขาอยู่ประเทศนี้เราก็ไปอยู่เสียประเทศโน้นมันก็หมดเรื่อง สำที่พระพุทธเจ้าทรงแนะนำว่าจงอย่าคบพาลก็คืออย่าคบอารมณ์ที่เป็นพาลด้วย ถ้าอารมณ์ของเราที่เป็นพาลเป็นอารมณ์ที่มีความโหดร้ายเป็นอารมณ์ที่ต้องการให้มือไวเป็นอารมณ์ที่มีความต้องการให้ใจเร็ว มันจะติดตัวเราไปเราจะหาความสุขไม่ได้เราจะมีแต่ศัตรูจะมีความเป็นอยู่ไม่เป็นสุข เรื่องความใจเร็วนี่ก็ทำลายเศรษฐกิจของชาติ ฆ่าคนตายไปหนึ่งคน คนคนหนึ่งทำประโยชน์ได้แก่โลกเท่าไหร่ และว่าคนคนหนึ่ง ที่จะเกิดมันได้มันเสียทรัพย์สินที่บิดามารดาเขาต้องเลี้ยงดูไปแล้วเท่าไหร่ แล้วการฆ่าคนตายหนึ่งคนสร้างความระทมใจให้แก่คนกี่คน คนที่ระทมใจกันนั่นก็จะสิ้นกำลังใจในการทำงานทำการประเทศชาติก็ไร้ประโยชน์ในด้านเศรษฐกิจ เมื่อฆ่าคนตายและทำร้ายซึ่งกันและกันเพราะอาศัยความใจเร็วเป็นสำคัญเราก็ต้องจ้างตำรวจมาจับ จ้างพิพากษาจ้างอัยการสร้างโอ้ทุกอย่างทำลายไปหมด เป็นนว่าเดือดร้อนแล้วทำให้เศรษฐกิจของเราต้องสลายตัวไปแทนที่จะไปใช้อย่างอื่นได้มันก็ไม่ได้ ถ้าเราเชื่อพระพุทธศาสนาเสร็จแล้วความเลวร้ายทั้งหลายเราอย่างนี้จะไม่ปรากฏขึ้น อย่างนี้ท่านเห็นแล้วได้อย่างว่าพระพุทธศาสนาช่วยโลก แต่คนที่รับความช่วยเหลือหาไม่ได้ หาได้แต่มีไม่มาก บางทีก็เชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างตอนเช้าเชื่อกลางวันไม่เชื่อกลางวันเชื่อตอนเย็นไม่เชื่อ ตอนเย็นเชื่อกลางคืนไม่เชื่ออย่างนี้เป็นต้น บางท่านรู้ธรรมะธรรมโมดี พูดดีทุกอย่าง แต่ว่าอารมณ์ที่เป็นพาลที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวว่าจงอย่ามีในจิต พอเลิกจากการพูดดีแล้วก็ทำชั่วทันทีได้เหมือนกัน นี่ลักษณะพาลถ้ามันฝังอยู่ที่ในใจแล้วก็มันร้ายกว่าอยู่ที่คนอื่น คนร้ายไม่สำคัญต้องคนอย่าให้ใจเราร้ายก็แล้วกัน ถ้าคนทุกคนถ้าใจเราไม่เป็นพาลเสียหมดโลกนี้จะหาความเป็นพาลไม่ได้เลย เมื่อพาลไม่มีในโลกมันก็มีแต่บัณฑิตบัณฑิตเขาแปลว่าคนดี เมื่อคนทุกคนดีหมดมีความรักกันซึ่งกันและกัน ช่วยเหลือซึ่งกันและกันไม่ช้าซึ่งกันและกันโลกจะมีความสุขหรือว่าโลกจะมีความทุกข์ น่านึกเอาก็จริงนี่เป็นจุดเล็กๆในพุทธศาสนาช่วยมากกว่านี้ ต่อไปท่านกล่าวว่าจงอย่าพูดปด จะไม่ดีนะ ใจร้ายมือไวใจเร็วพูดปดหมดสติ จงอย่าพูดปดคำว่าพูดปดเมื่อวาจาที่ไม่จริง พูดที่ต้องแบ่งเป็นสี่ประเภทคือพูดปดพูดได้แก่วาจาที่ไม่จริงหนึ่ง พูดคำหยาบคำที่สร้างความสะเทือนใจให้แก่บุคคลผู้รับฟัง ส่อเสียดยุยงส่งเสริมให้เขาแตกร้าวกัน เพ้อเจ้อ พูดไร้ประโยชน์ อาการสี่อย่างนี้พระพุทธเจ้ากล่าวว่าเป็นลักษณะของพาล คนพาลสร้างอาการสี่อย่างให้เกิดขึ้นมาในจิต แล้วก็ปฏิบัติตามนั้น แต่ว่าท่านทั้งหลายเป็นผู้รับฟัง เราต้องการเรื่องที่เป็นสาระเขาก็มาพูดในเรื่องที่ไม่เป็นสาระไร้ประโยชน์ไม่ตรงตามความเป็นจริง เราชอบวาจาอ่อนหวานแต่ว่าเขากล่าววาจาโหกห้าคำหยาบคาย เราต้องการความสามัคคีซึ่งกันและกันแต่ว่าเขายุยงส่งเสริมให้แตกกัน เราต้องการวาจาที่เป็นประโยชน์แต่เขาก็พูดวาจาที่ไร้ประโยชน์ เมื่อเราถูกเข้าอย่างนี้จิตใจของเราจะมีความสุขและมีความทุกข์ ทุกคนตอบได้ถ้าไม่ฝืนอารมณ์ ก็ต้องตอบว่ามันเป็นความทุกข์สิมันเป็นความปรารถนาที่ไม่สมหวัง ต้องการอยากจะถามว่า ทางที่ไปข้างหน้านี่มีอันตรายไหม ความจริงเป็นทางที่มีอันตรายแต่คนบอกตรงกันข้ามบอกไม่มีอันตราย ถ้าเราไปมันก็เจออันตรายเข้านี่เป็นวาจาที่พูดปด เราก็พบกับความเดือดร้อน ถ้าไปพบกับคนวาจาหยาบเจอหน้าก็ด่าโวยด่าวายโห่โห่โห่หัก เราก็ไม่สบายใจ ถ้าไปเจอกลุ่มคนกลุ่มใดก็ตามแหมเราอยากจะรักกันเกือบตายมายุยงแต่แกงแสะให้บ้านทั้งบ้านเกิดความแตกร้าวกัน บ้านนั้นจะมีความสุขและมีความทุกข์อย่างนี้ เป็นอันว่าลักษณะอย่างนี้พระพุทธเจ้าเรียกว่าลักษณะของพาล จงอย่าคบหาสมาคมกับคนที่มีอาการอย่างนั้นถ้าเราคบเข้าเราก็มีแต่ความทุกข์ มีแต่ความเร่าร้อนแต่ว่าส่วนสำคัญ องค์สมเด็จพระทรงธรรมทรงแนะนำบอกว่าจงอย่าใจเข้าไปคบลักษณะอาการอย่างนี้ไว้ในใจด้วย ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าถ้าเราไปเอาใจเข้าไปคบอาการอย่างนี้ไว้ในใจ มันมีความร้ายยิ่งกว่าคบคนที่มีลักษณะอย่างนั้น เพราะว่าใจของเราเองมันเป็นพาณิไปไหนมันก็ไปด้วย เราเองจะมีแต่ความระทม ลักษณะของอาการที่มีวาจาไม่ดีนี่ก็เหมือนกัน ที่เราจะต้องจ้างชาวบ้านเขามาเป็นเจ้านายเรา ขอพูดว่าจ้างมาเป็นเจ้านายเถอะ อย่าพูดว่าจ้างมาเป็นผู้รับใช้เลย คำฝันของเขาว่าข้าราชการเป็นผู้รับใช้ประชาชน ท่านผู้แทนเป็นผู้รับใช้ปวงชนในเขตนั้น เรื่องนี้ท่านรับใช้จริงๆแต่เวลาที่เราจะใช้ท่านนะสิ เราต้องจ้างท่านนี่ เพราะว่าภาษีก่อนของเราต้องเสียไปเป็นเงินเดือนเงินดาวของท่าน เราต้องใช้ท่านอันนี้ก็ถือว่าเมื่อท่านรับใช้เราเราก็ให้ท่านเป็นการเกื้อกูลซึ่งกันและกันมันก็เกิดประโยชน์ ตามที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า วันนโกปฏิวันทนัง ผู้ไหว้ต้องย่อมได้ไหว้ตอบ บูชาและปฏิบูชังผู้บูชาแล้วการบูชาตอบอันนี้ก็ถูก ไม่น่ารังเกียจ ท่านรับใช้เรา เราใช้ท่านก็ให้ท่านใช้เราบ้าง หมายความท่านต้องเสียประโยชน์ในกิจการงานท่านที่พึงได้มารับใช้การงานของเรา เราก็เกื้อกูลให้แก่ท่าน ตามสมควรกับผลงานที่ท่านจะพึงทำอันนี้ก็ถูกต้อง แต่ว่าระวังอีกตอนหนึ่ง เมื่อท่านรับผลรับเงินจากที่เราจ้างท่านอันดับแรกแล้ว เมื่อท่านเข้ามาประจำหน้าที่ก็บางทีเราก็ต้องจ้างท่านอีกครั้งหนึ่ง เพราะอะไรก็เพราะว่า งานมันช้าท่านบอกว่าหนักโอ้โหต้องเรียงคิวกัน ไอ้งานชิ้นนี้มันมากมายต้องรอคิวกันก่อน แต่พอบางทีจ้างใหม่ครั้งหนึ่งงานเร็วได้เหมือนกันลัดคิวได้ นี่ประสบการณ์ของบรรดาประชาชนมีมามาก สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงได้ทรงตรัส ว่าจงเป็นผู้มีความเห็นใจซึ่งกันและกันรักกันเสียสงสารกัน ต่างคนต่างเกื้อกูลซึ่งกันและกันผู้จ้างก็จงคิดว่าเราเขาไม่ทำงานให้เราเราก็ลำบาก เพราะว่ามันเป็นงานส่วนรวมเขาต้องเสียเวลากิจการงานอื่นเราเสียค่าจ้างก็เป็นการสมควร ผู้รับจ้างจงเห็นนายจ้างว่าเป็นผู้ที่ท่าน เกื้อกูลในท่านท่านก็เกื้อกูลตอบ ถ้าเวลาขึ้นไปก็อย่าประวิงเวลาเวลาเข้าไปหาก็อย่าไปประวิงเวลาให้มันมากนัก จะมีลีลาเป็นกรณีพิเศษให้เกินไปความเดือดร้อนมันจะมีมาภายหลัง นี่แหละบรรดาท่านทั้งหลายผู้รับฟัง พระพุทธศาสนาช่วยท่านแต่ใช่ท่านช่วย รับความช่วยเหลือของพุทธศาสนาบ้างหรือเปล่า พระพุทธศาสนาบอกว่าจงอย่ามีจิตใจโหดร้าย จงอย่ามือไวอย่าใจเร็วอย่าพูดปด สิ่งทั้งหลายเหล่านี้องค์สมเด็จพระบรมสุคตกล่าวว่าเป็นพาล เพราะมันสร้างความทุกข์ ถ้าท่านทั้งหลายสามารถขับไล่สิ่งเลวร้ายทั้งสี่ประการนี้พ้นไปจากใจท่านแล้วหรือยัง ถ้ายังก็แสดงว่าพระพุทธศาสนาช่วยท่านแต่ว่าท่านยังไม่รับความช่วยเหลือจากพระพุทธศาสนา สำหรับวันนี้ก็เห็นว่าหมดเวลาแล้วก็ต้องขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแด่บรรดาทุกท่านผู้รับฟังสวัสดี